นะคะในเรื่องของการมาร่วมบุญในเรื่องของการทำบุญผ้าป่าที่วัดท่าม่วง เดี๋ยวจีจี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับคุณพัฒนพงศ์ผลสุดและคณะนะคะว่ามีความคิดอย่างไรนะคะที่มาร่วมทำบุญที่วัดท่าม่วงแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เกิดจากการศรัทธา อีกอย่างหนึ่งบุญ ทำคนเดียวก็คงจะอยู่คนเดียว
ค่ะ
ก็เลยต้องทำกันหลายๆคนก็เลย มาที่วัด ก็มา ได้ฟังหลวงพ่อปรารภเกี่ยวกับหลังคาเมทัลชีตซึ่งจะคุมพระนาคปกหรือพระประธานที่จะนำไปใช้ในอุโบสถที่เราไป ฝังเสาเอกกันเมื่อสักครู่นี่แหละครับ เสร็จแล้วก็เลยชวนญาติบุญที่ผมเคารพนับถือทั้งครอบครัวก็มี ท่านพันตรีอุดมทรัพย์จิมเทศคุณพี่สกุลทิพย์แล้วก็ พี่อรุณแล้วก็น้องนุ่นนุ่มน้องนุ่มซึ่งเป็นบุตรีบุตรสาวของทั้งสองท่าน
ค่ะ
ก็ชวนว่ามาทำบุญสร้างหลังคาเนี่ยก็ให้เกิดความร่มเย็นอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่สำหรับผม
ค่ะ
เป็นบุญใหญ่มากเลยที่ว่ามีความตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็เลยชวนครอบครัวที่เคารพ เปรียบเสมือนหนึ่ง บิดานะนะบิดาบุญธรรมหรือแม่บุญธรรมเนี่ยมาทำบุญด้วยกันดีกว่าท่านก็มาก็รวบรวมปัจจัยมาได้หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะมาเพื่อเป็นค่ามุงหลังคาเมทัลชีต
ค่ะ ทีนี้ต้องขอถามความรู้สึกนะคะกับคณะนะคะว่าวันนี้นะคะที่มาทำบุญ ทอดผ้าป่าที่วัดท่าม่วงแห่งนี้นะคะ หลังจากที่ทำบุญแล้ววันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะต้องขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะอ่าช่วยบอกชื่อนิดนึงนะคะชื่ออะไรนะคะ
อรุณหินจิรานันท์
ค่ะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นดีใจมาก
ตื่นเต้นดีใจตื่นเต้นที่ได้บุญเนาะ
จ้ะ จ้า
แล้วก็มีเรียกว่าพี่น้องญาติบุญร่วมบุญเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะจ้าค่ะ
มีโอกาสจะมาทำบุญที่นี่อีกไหมคะ
มาค่ะมาค่ะ
มาแน่นอนนะคะค่ะขออีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านเลยท่านนี้นะคะเรียกว่า เป็นบิดาบุญธรรมได้เลยใช่ไหมคะมีความรู้สึกอย่างไรคะวันนี้ที่มาในเรื่องของการสร้างผ้าป่าที่วัดท่าม่วงแห่งนี้ค่ะ
ก็ รู้สึกก็ดีใจที่มา ทำบุญที่นี่ เพราะเป็นเป็นเป็นวัด
ยอดต่อยอดให้
วัดแรกที่ที่เคยที่เคยมานี่รู้สึกว่า ดี ฮะ
เรียกว่าเป็นวัดแรกเหรอคะ
วัดแรกฮะเป็นวัดแรกที่มาทาง
เปิดแล้วห้องเปิด
ทางทางทาง จังหวัดจังหวัดเนี้ย จังหวัด
ค่ะ
เอาเปิดประตูให้อาจารย์แล้ว
ก็ อยากจะฝากอะไรสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยากจะบอกบุญอย่างไรบ้างคะเชิญชวนเลยค่ะ
ขอเชิญชวนให้ ทุกๆท่านช่วยมาทำ ทำบุญที่วัดนี้เพื่อสร้างโบสถ์ให้เสร็จทุกทีเพราะโบสถ์ก็ ฉันยังยังเพิ่งเริ่มเริ่มสร้างอยู่ ขอให้มาร่วมกันทำบุญ ในครั้งนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะร่วมบุญต่อไปนะคะแต่จีจี้นะคะจะให้คุณผู้ชมได้พบกับคุณพัฒนพงศ์นะคะว่าจะฝากอะไรสำหรับคุณผู้ชมบ้างนะคะหลังจากที่มาทำบุญที่วัดถ้ำม่วงได้มาเห็นบรรยากาศนะคะกับวัดถ้ำม่วงแล้วแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธาในวัดและรวมถึงเจ้าอาวาสวัดด้วยนะคะ จากความรู้สึกจากเรียกว่าก้นบึ้งของจิตใจเลยในเรื่องของการเลื่อมใสพระพุทธศาสนานะคะสุดท้ายจะให้คุณพัฒนพงศ์นะคะเป็นผู้บอกและก็เชิญชวนญาติบุญทั้งหลายค่ะ
ครับก็เกิดจากการศรัทธาเมื่อเกิดจากการศรัทธาแล้วก็ไม่มีอะไรดีกว่าบุญ นะบุญเราทำเราได้บุญเราสร้างเราได้แล้วผลที่ได้ผลแห่งบุญทุกคนเข้าใจว่าทำบุญได้บุญไหมผมตอบได้เลยว่าทำบุญไม่ได้บุญแต่ที่เราทำบุญคือได้ผลแห่งบุญปลูกต้นมะม่วงต้นกล้วยเราไม่ได้กินต้นกล้วยต้นมะม่วงแต่เรากินผลของเขาเราได้คือผลผลนี่แหละที่จะนำไปสู่ชั่วลูกชั่วหลานทำให้บริวารหรือญาติมิตรที่เราเคารพเนี่ยอย่างคุณพี่สกุลทิพย์ คุณพี่แล้วก็ ท่านพันตรีอุดมเนี่ยหรือว่าคุณน้องนุ่นเนี่ยที่เราเคารพเนี่ยเรามาร่วมบุญสร้างกันเกิดชาติหน้าฉันใดเราก็จะได้เป็นแบบญาติธรรมหรือว่าเป็นญาติพี่น้องที่ว่าอยู่ร่วมกันโดยอยู่ด้วยสายบุญอยู่ด้วยจิตตั้งมั่นแห่งความศรัทธาเพราะฉะนั้น หากมีเวลาผมอยากเชิญท่านผู้ฟังนะมาร่วมทำบุญโดยเฉพาะ อุโบสถราคายี่สิบเจ็ดล้านยังไม่เสร็จส่วนราคาเมทัลชีตที่ผมสร้างอยู่นี่ ก็คงจะเสร็จแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้เป็นศาลา ปฏิบัติธรรมต่อไปครับ
ค่ะท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะหลังจากที่เราฟังความรู้สึกกับพี่น้องที่มาร่วมบุญกับวัดถ้ำม่วงแล้วนะคะยังมีอีกหลายอย่างที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะรวมถึงพระอุโบสถด้วยนะคะอยากจะฝากบอกบุญสำหรับนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาร่วมบุญกันได้ที่วัดถ้ำม่วงนะคะคนละเล็กละน้อยนะคะเพื่อให้วัดถ้ำม่วงเนี่ยของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทั้งนี้นะคะก่อนอื่นก็เราคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะวันนี้คงต้องลาไปแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ